สวัสดีครับ แอดทวี ศรีมูล คลิปนี้แอดจะได้มาสอนน้องใหม่นะครับ เกี่ยวกับการเผาถ่านบ่สำเร็จนะครับ เป็นหยังคือเวลาเผาไปแล้วนะครับ ไม้คายแก๊สแล้ว แล้วก็ไม้จะเหลืออยู่ก้นเตานะครับ แล้วทีนี้แอดก็มีวิดีโอสอนนะครับ ในคลิปการไล่แก๊ส ไล่แบบใด แล้วก็ไล่ให้ไม้มันเบิดในเตาเฮ็ดแบบใดนะครับ ก็อาจจะบ่ทันเข้าใจลึกซึ้งนะครับ ทีนี้แอดก็เลยมาคิดค้นวิธีการสอนแบบใหม่ก็คือนะครับ การสอนแบบจำลองภาพแบบนี้นะครับ อาจจะเข้าใจง่ายนะครับ เพราะว่ามันบ่ฮ้อน แล้วก็ความรู้ก็จะได้เร็ว แล้วก็รวบรัดตัดตอนได้ง่ายๆนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ หลังจากที่ว่า FC เผาถ่านนะครับ เอาไม้ใส่เตาแล้วนะครับ แล้วก็เผาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ เผาจนถึงระยะเวลาไม้คายแก๊สนะครับ พอไม้คายแก๊สนะครับ แล้วก็ยังไม้คายแก๊ส 100% อีกนะครับ ไม้คายแก๊ส 100% นี่ก็กินเวลายาวประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ หรือชั่วโมงหนึ่ง หรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับปัจจัยไม้ในถังนี่นะครับ ปัจจัยไม้ในถังนี่ก็มีนะครับ หนึ่ง จำนวนไม้นะครับ สอง ความชื้นของไม้สดแห้งนะครับ แล้วก็สาม ขนาดของไม้นะครับ น้อยใหญ่ ผ่าบ่นะครับ จั่งซี้นะครับ สี่ แล้วก็ขั้นตอนการเรียงไม้นะครับ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 นะครับ เรียงแบบใดนะครับ การคายแก๊สจะดีหรือบ่ดีก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยพวกนี้นะครับ หรือว่าการเผาไหม้ดีหรือบ่ดีก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยพวกนี้คือกันนะครับ แล้วทีนี้ข้ามขั้นตอนมาถึงตอนที่ว่าไม้คายแก๊ส 100% นะครับ หลังจากที่ว่าไม้คายแก๊ส 100% นะครับ แอดจะเอาภาพประกอบนะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ หลังจากที่ว่าไม้คายแก๊ส 100% นะครับ จะมีแก๊สลักษณะพวยพุ่งขึ้นมาออกมาสูงแบบนี้แม่นบ่ครับ พวยพุ่งสูงขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสียงดังแฮงนะครับ ฟู่ฟู่ฟู่เลยนะครับ ดังแฮง แล้วก็ไฟจุดใต้เตานี่ก็จุดไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นพอไม้คายแก๊ส 100% ไปได้ระยะหนึ่งนะครับ 1 2 3 ชั่วโมงแบบที่แอดว่านะครับ แล้วแก๊สก็จะต่ำลงมาแบบนี้นะครับ กับพร้อมเสียงจะอ่อนลงนะครับ จะสังเกตได้เปลวแก๊สจะต่ำลงนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้ให้ FC นะครับ รีบเลยนะครับ รีบนำฟืนนะครับ นำฟืนใส่ลงไปในท่อกลางนี่ครับ นี่ครับ ในลักษณะที่ว่าแก๊สมันอ่อนโตลงนะครับ ถิ่มลงไปบึ้มเลยนะครับ ถิ่มลงไปปุ๊บนะครับ แล้วที่นี่นะครับ พอเฮาถิ่มไม้ลงไปปุ๊บนะครับ แก๊สตัวนี้ก็จะไหม้ฟืนนะครับ เปลวไฟก็จะพุ่งสูงขึ้นนะครับ เปลวแก๊สนะครับ เปลวแก๊สจะพุ่งสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พุ่งพุ่งพุ่งขึ้น แล้วก็แผ่รัศมีไหม้ ไม้ส่วนนี้จะเป็นถ่านไปเบิดแล้วนะครับ แอดจะวาดให้เบิ่ง อันนี้เป็นถ่านนะครับ เป็นถ่านมา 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 อันนี้ก็เป็นถ่านนะครับ เป็นถ่านมาเบิด แล้วที่นี่จะมีปัญหาเรื่องว่า เข้าเรื่องที่ว่า ไม้เป็นหยังคือไหม้เหลือก้นเตานะครับ บ่เป็นถ่านเบิดนะครับ ก็ให้ FC นะครับ หย่อนไม้ลงไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสำคัญก็คือที่ไม้จะเหลือนะครับ เวลามันอ่อนลง อ่อนโตลงแม่นบ่ครับ แก๊สก็หย่อนไม้ลงไป มันก็ไปซอยเผาไหม้ตัวนี้นะครับ ครับ ซอยไหม้เผาตัวนี้นะครับ แล้วที่นี่หลังจากที่ว่า เป็นหยังไม้ในเตาของเฮาคือเหลือนะครับ ก็เพราะว่าแก๊สตัวนี้อ่อนโตลงนะครับ แล้ว FC บ่ได้ไล่ให้เบิดนะครับ เลยแก๊สก็เลยอ่อนโต อ่อนโตลง อ่อนโตลง แล้วก็ดับไปเลยนะครับ ก็คิดว่าไหม้เบิดนะครับ เป็นถ่านเบิดนะครับ ก็คือว่าจั่งซี้นะครับ การทำงานของเตานะครับ เตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ ภายในถังเนี่ย มันจะเป็นสูญญากาศนะครับ จะบ่มีอากาศออกซิเจนเลยนะครับ เพราะว่าเฮาใช้ระบบการอบไล่ความชื้นนะครับ ถ้ามีอากาศออกซิเจนเมื่อใดนะครับ จะสังเกตได้ถ่านเฮาจะเป็นขี้เถ้านะครับ แต่ทุกมื้อนี้ที่เฮาเผากัน เพราะว่าบ่มีขี้เถ้า เพราะหยังที่เขาบ่มีอากาศออกซิเจนนะครับ ถ้ามีมื้อใดนะครับ จะมีขี้เถ้าเลยทันที หรือว่าเตารั่วเตาหยังนะครับ จะมีขี้เถ้าอยู่ส่วนนี้นะครับ คือส่วนที่ว่าฮูแก๊สนะครับ จะเห็นขาวๆ น้อยเดียวนะ แล้วทีนี้ก็มาเข้าเรื่องเลยนะครับ หลังจากที่ว่าเฮาไล่เบิด บ่เบิดแม่นบ่ครับ หลังจากนั้นนะครับ สาเหตุที่ว่าแก๊สมันดับอ่อนโตลงก็เพราะว่าบ่มีอากาศนะครับ แอดวกเข้ามาอีก บ่มีอากาศออกซิเจน มันก็ดับโตลงนะครับ นี่แหละคือสาเหตุของการที่ว่าไม้มันเหลือนะครับ ไม้มันเหลือ แล้วทีนี้วิธีแก้ก็แอดก็บอกนะครับ ก็คือให้หย่อนไม้ลงไปเรื่อยๆ นะครับ หย่อนยาวลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ หย่อนลงไปนะครับ หย่อนลงไปเรื่อยๆ นะครับ หย่อนลงไปเรื่อยๆ นะครับ แก๊สเขาก็จะพุ่งไหม้ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ นะครับ แล้วทีนี้เฮาจะสังเกตได้จั่งใดว่าไม้มันเบิดแม่นบ่ครับ พอเฮาหย่อนไม้ลงไปปั๊บ สุดท้ายแม่นบ่ครับ มันอ่อนตัวลง หย่อนลงไปปั๊บแบบนี้นะครับ พอหย่อนลงไปเสร็จ ไม้จะไหม้นะครับ ไหม้เพราะเตา F5E ของเฮานี่มันมีไฟอยู่แล้วลุกตลอดแม่นบ่ครับ เพราะว่าเฮาจุดไฟ มันก็จะไหม้ ไหม้ไหม้นะครับ ไหม้ไหม้ปกติมันก็จะมีเปลวควันธรรมดาขึ้นมานะครับ เป็นสีดำๆ นี่จักหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือไหม้ในเตาของเฮาไหม้เบิดแล้วนะครับ เฮาไล่ไหม้เบิดแล้วนะครับ เฮาหย่อนลงไปเทื่อใดมันก็ไหม้แต่เฉพาะไม้ข้างล่างนี่กับไม้เตาอันนี้นะครับ แก๊สจะบ่ออกมาเลย อันนี้ก็คือสังเกตลักษณะการที่ว่าไม้ในเตาของเฮาไล่เบิดแล้ว แล้วก็หายห่วงว่าไหม้เบิดแล้วนะครับ ก็สรุปได้ว่านะครับ คือเวลาเฮาไล่แก๊สสุดท้ายให้เฮาไล่แบบนี้นะครับ ไล่ให้จนเบิดแบบนี้ พอมันอ่อนลงเฮาก็เอาไม้ใส่ มันก็จะลุกขึ้น เผาไหม้จนเบิด เหลือน้อยเดียวแค่นี้ นอกนั้นก็เป็นถ่านเบิดแค่นั้นแหละครับ แล้วทีนี้ FC มือเก่าหรือว่ามืออาชีพนะครับ ก็มาซอยกัน ซอยน้องใหม่เฮานะครับ อันใดที่ว่ามีความรู้เพิ่มเติมก็เสริมเติมเข้ามาให้แอดนะครับ คอมเมนต์มานะครับ ปรึกษาหารือกัน จะได้ซอยมือใหม่ให้เผาได้สำเร็จ แล้วก็มีการมีงานทำ มีอาชีพ มีรายได้ ซอยจุนเจือครอบครัวไปในอีกทางหนึ่งนะครับ ก็ซอยเหลือกันนะครับ สำหรับแอดก็สอนไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าถ้ามีความรู้มาเพิ่มเติมก็เพิ่มให้แบบนี้ จะพยายามสอดแทรกสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ให้เข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ